สวัสดีทุกท่านครับ ผมก็ตามติดกันต่อในส่วนของคู่เงิน EURUSD ในแท่งของ Time Frame เดือนราคาก็ ปิดไปแล้วนะครับ ผมปิด ด้วยการถอดไส้ปิดเขียวนะฮะ ราคายังคงดันต่อเนื่องนะครับ ไปดูใน Time Frame Week นะฮะ ใน Time Frame Week ก็แท่งก่อนหน้าปิด doji นะครับ ในส่วนของแท่งนี้ ยังไม่ปิดนะ แต่ลักษณะยังคงดันราคาขึ้นมาตามโมเมนตัมของ Up Trend นั่นเองนะฮะ ไปดูในส่วนของ Time Frame Day นะครับ ราคาทิ้งไส้ ปิดเป็น Hammer นะครับ ลงไปทดสอบในโซนของ Demand Zone Time Frame เอช โฟร์ นะครับ ราคาได้มีการ break supply แล้วเรียบร้อยนะครับ supply ตรงนี้นะทำเนื้อสูงกว่านะครับ ราคาย่อ retest แล้วก็ดันราคาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ไปดูในส่วนของ เอช วัน นะครับ <coughs> ในส่วนของ เอช วัน จะเห็นว่าชัดเจนว่าราคาผลักขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง นะครับ ทดสอบในส่วนของ Imbalance ไปแล้วนะฮะ ราคาย่อไม่ลงทำ lower low ดังนั้นเนี่ยราคามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อมาทดสอบแถวบริเวณ high หรือจุดที่เขาทำการ match order กับฝั่ง sell ไปนะครับ ก็จะมีการขึ้นมาทดสอบอีกรอบ มีโอกาสที่จะวิ่งผ่านไปได้เลยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงสำหรับฝั่ง sell นะฮะ แนะนำว่าย่อ buy ขึ้นไปก่อนนะครับผมเก็บ target อยู่ที่สักประมาณ high ถึง high เดิมได้นะฮะ โซนนี้นะครับผมแล้วก็อีกทีก็คือโซนนี้ด้านบนนี้เลย นะครับ ถ้าจะพิจารณาฝั่ง sell ก็รอราคาขึ้นเข้าโซราคาเข้าไปในโซนนะครับ ส่วนใครที่เล่นฝั่ง buy ขึ้นมานะฮะ <coughs> ตามมุมมองของ Momentum Up Trend ราคามีโอกาส break high ได้นะฮะ ดังนั้นแล้วก็ให้ระวัดระมัดระวังสำหรับคนที่จะเล่นสวนฝั่ง sell แนวต้านนะครับผมมี สอง ราคาที่เขาจะไปทดสอบนะฮะ ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับแรกมีการทดสอบไปแล้วแล้วผลักราคาขึ้นมา แนวโน้มว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ แนวรับนี้ แล้วถ้าแนวรับนี้เอาไม่อยู่นะฮะ จะไปแนวรับไหนนะครับ ลองดูนะฮะ เดี๋ยวดูโซนของราคาชุดนี้ retest น้อยมากเลย นะครับผมยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะมองว่าก็น่าจะ ย่อลงมาได้อีกหรือเปล่า ต้องรอดูในช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูในส่วนของแนวต้านแล้ววัด Fibo กับหัวนะครับ กับ low ล่าสุดที่เขาทำไว้นะครับ นั่น ก็จะเห็นว่าในโซนราคาแนวต้านมีราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าหนึ่งสามศูนย์ ที่น่าสนใจนะครับ เป็น Fibo เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก่อนจะไปถึงโซนนั้นลองดูนะครับ ในโซนราคาของ เจ็ดสิบ แปดจุดหก และ หกสิบเอ็ดจุดแปด โซนนี้ อ่ะจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าในนะถ้าใน lower time frame มีการทดสอบและทิ้งตัวลง ปิดแดงมี price action ให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็สามารถทดสอบในการที่จะ ตัดสินใจออกออเดอร์ฝั่ง sell แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่ high ได้นะครับ แต่ถ้าดันราคาไปต่ออย่ายื้อนะฮะ ก็ปล่อยให้เขา break high ไปโลดนะครับ ผมยอมที่ เอส แอล ดีกว่า นะฮะ โอเค ในส่วนของอัปเดตตัว EURUSD ก็อัปเดตให้เรียบร้อยกรอบแนวรับแนวต้านระยะสั้นภายในวันก็ประมาณนี้นะครับผม หากมี อัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวจะส่งเข้าไปให้นะครับสำหรับใครที่เทรด EURUSD ครับขอบคุณครับ